เมื่อก่อนเคยสงสัยว่าทำไมชาวต่างชาติจำนวนมากถึงสนใจในพุทธศาสนาคำตอบก็คือเราคิดว่าศาสนาพุทธแตกต่างจากศาสนาอื่นมาก เช่นชาวพุทธรักสงบและไม่ชอบความรุนแรง ผมเคยได้ยินข่าวของพระไทยชาวอังกฤษที่ได้เข้าไปสอนธรรมะ ให้นักโทษในเรือนจำของอังกฤษกว่า ยี่สิบ ปีจนมีนักโทษจำนวนมากที่เปลี่ยนใจมานับถือศาสนาพุทธ เขาเชื่อว่าศาสนาพุทธจะขยายออกไปเรื่อยๆและจะเป็นศาสนาที่สำคัญที่สุดในตะวันตก ก่อนผมบวช เคยคิดว่าคนเราเกิดมาทำไม แล้วอะไรคือสิ่งที่สูงสุดของการที่ได้เกิดมา จนได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ก็เข้าใจว่าสัจธรรมคือความจริง ในการบวชที่ผ่านมาผมบวชที่วัดเกาะแก้วนครสวรรค์พนัสนิคม แต่จำวัดที่สำนักปฏิบัติธรรม ผมมีความตั้งใจมาก ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง ส่วนตัวผมก็ชอบคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ผมได้ศึกษาศาสนาพุทธมาตั้งแต่ก่อนบวชจนเกิดความศรัทธา และอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย สุดท้ายนี้ผมคิดว่า Buddhism is not just a religion. Buddhism is a practice. แปลว่าศาสนาพุทธไม่ได้เป็นแค่ศาสนา แต่เป็นการฝึกฝนและปฏิบัติ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม เจอกันครับ ขอบคุณครับ